กดยังคะ
กดแล้วค่ะ
เออใช่ไหมเนาะน่าจะใช่อ่ะเนาะ
ใช่
เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าไส้ขาวหรือไส้แดงน่าจะเป็น ไส้ขาวไหม
น่าจะกิมจูนั่นแหละใช่ขาว
กิมจู ใช่ไหม น่าจะกิมจูอ่ะเนาะ เพราะว่าทางนี้ปลูกผสมไปเลย
ใช่
ทั้งกิมจูทั้งไส้แดง เนี่ยตัดได้ยังขนาดนี้ น่าจะได้แล้วเนาะ ได้แล้วแหละ
ได้
ได้แล้ว เนี่ย ไม่มีเวลาห่อไม่ทันค่ะ หวานกรอบนะคะ ต้องผ่าดูไม่ได้เอามีดมา ถ้ามีดมา จะผ่าให้ดูเลยค่ะ ว่าไส้ขาวหรือไส้แดง อันนี้ น่าจะได้แล้ว อันนี้ได้ยังน้องรอไหมรออีกหน่อยไหม รออีกหน่อยดีกว่าเนาะ เอาลูกใหญ่ๆก่อน กดแล้วก็ถ่ายใหม่